สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี วันนี้ก็ มาทำคลิปนะครับผมเป็นโปรโมท WarZ นะ เซิร์ฟโทปะชื่อโตปะโตโต้ชื่อ WarZ ชื่อเซิร์ฟแบบไม่รู้ได้เป็นชื่อโต้เหรอ <laughs> หรือโตไม่รู้นะ เป็นแนวเกราะเหล็กนะครับผมของมีราคา เป็นเน้นแนว 50 นะครับผม ใครที่ตามผมมานะ ได้กล่อง 55 ใบนะ โพสลงกลุ่มได้เลยนะครับผม โพสลงกลุ่มได้เลยนะ โพสตาม FolkJiBi มาได้เลยนะครับผม ใครที่ตามผมมานะก็โพสตามเขียนว่าเนี่ย ตาม FolkJiBi มาครับ ก็ใส่เมล นะพอเมลก็โพสลงได้เลย นะครับ เซิร์ฟนี้นะตามผมมาได้ กล่อง55 ใบนะครับผม แอดมินบอกมาอย่างนี้นะ แล้วก็เซิร์ฟนี้ก็ มีตัวละคร แชร์กลุ่ม ไอ เมอร์ซี่เหรอใช่ป่าวะไม่รู้อะเมซี่มี แล้วก็นี่ตัวละครเซิร์ฟนี้ตัว300ถึก1นะครับแล้วก็วิ่งไว15นะ มีชื่อไทยชื่อ4นะครับผมเติมชื่อไทย300ชื่อ4 500นะ แล้วก็50เติมก็ได้ประมาณนี้นะ เราไปดูอัตราเติมกันที่หน้าเว็บนี่นะครับผมนี่คือหน้าเว็บนะ หน้าเว็บก็สามารถกดเข้านี่ได้เลยนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะนี่ มาถึงก็ล็อกอินเสร็จปุ๊บก็เติมได้เลยตามนี้นะครับ แนะนำให้เติมเป็นบัตรทรูดีกว่าบัตรทรูคุ้มกว่าเอ้ยเติม wallet wallet คุ้มกว่านะ นี่ก็ร้านค้านะครับผมก็นี่ประมาณนี้นะเติม50ก็ได้หัวตัวอย่างละ3นะเซต50อย่างละ3เซต ได้เซต53เซตอะเติม50ประมาณนี้ก็คุ้มนะครับ มี อันนี้ก็จะ GC สุ่มนะ เป็นกล่องพร้อมยิงนะครับ แล้วก็มีจัดอันดับ อันนี้ก็ชื่อไทยชื่อ4เติม300ขึ้นนะ มีโอน GC นะครับ แอดมินให้ GC ผมมาเยอะมาก มีดาวน์โหลด 8.2 กิกนะครับแป๊บเดียวแหละนะถ้าเน็ตไวตอนนี้ออนอยู่ 4 คนเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับ พาไปดูในเซิร์ฟกันดีกว่า เซิร์ฟก็หน้าตาประมาณนี้โห GC บานเลย ผมสร้างตัวละครก่อนนะ แอดมินก็บอกให้ของผมมาแล้วนี่นะตัว300นะครับ เรามาเล่นตัว300นี่พวก50นะ มี snipe ด้วย snipe นี่น่าจะ เท่าไหร่วะ snipe มันราคาเท่าไหร่วะผมดูก่อน ว่า snipe มันราคาเท่าไหร่ สไนราคา โอ้สไน300 บาททุกคน ตายแล้วสไน300ผมบอกเลยนะ ทำไมน่าจะดำโอเคมาละ ผมบอกเลยนะผมไม่เอาไปแตก <laughs> ของในเซิร์ฟก็จะมีให้ซื้อปืนนะ1 GC พวกมงแม็กอะไรพวกนี้ก็ ซีแม็ก5 GC นะก็ถูกอยู่เนี่ย มีระเบิด หัวตัว ตู้เซฟ นะ ตู้เซฟไปกดเนี้ยมันมีอะไรผมบ้าง นึกว่ากล่องนะ เฮ้ย อีเคว่ะ กระเป๋าด้วยว่ะ เราลองไปเล่นดูดีกว่าว่ามันมีคนลงอยู่ด้วยนะ มีแบบฟาร์มด้วยเดี๋ยวไปดูแบบฟาร์มมันก่อนดีกว่าไหม เราไปเปิดกล่องดีกว่า safe zone ป่ะ <laughs> skill เต็มทุกตัวนะครับผม เนี่ยเติมก็ได้ตามนี้เสาร์อาทิตย์คูณ2นะครับให้นำเติมเสาร์อาทิตย์คุ้ม แนะนำให้เติมเสาร์อาทิตย์นะคุ้ม
พลพรรคเรียนลงสนาม
เมาส์ไวไปไหม ตั้งค่าปุ่ม ประมาณนี้ได้ประมาณนี้อ่ะ ช้าไปป่าวะหรือว่าไวไปมั้ง ดูก่อนกล่องคือกล่องอะไรวะเนี่ย อ๋อกล่องสุ่ม โอ้ย ทำไปเล่นไป นายบานเลยว่า นาย300 damage เท่าไหร่วะ ดูได้ปะ ทำไม200ใช่พวกเนี้ย อ๋อก็หัว2เม็ดตายประมาณนี้50คิดว่านะ เฮ้ยมีเซก้าด้วยว่ะ ผมเปิดให้ดู50กล่องนี้พอนะ แล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวผมมี stream เซิร์ฟนี้ด้วยนะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับว่า stream วันไหนนะ เฮ้ยได้ M1 ว่ะ มี M1 M1 ด้วย ดีเว้ย ได้ VS ว่ะ ใครที่ตามมานะย้ำนะครับใครที่ตามมาได้ กล่อง5ใบนะเป็นกล่อง50แต่ไม่รู้คือกล่องอะไรกล่องไอ้นี่หรือเปล่าไม่รู้นะน่าเป็นกล่องไอ้นี่แหละนะ คิดว่า ประมาณนี้พอ นี่ก็50นะที่50โอ้คิดว่าน่าจะโกงอยู่นะเนี่ย น่าจะโกงอยู่นะ มันมียาแบบไหนบ้างไหมโอ้ตัวคอนซ่อนเซตด้วย นี่ตู้กดไปเลย เอาตู้ไปหาตั้ง <laughs> เอาตู้ไปหาตั้ง ยาก็มีแบบเดียวแหละนะ มีแบบอื่น ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลงยิงกัน เฮ้ยใส่อะไรด้วยวะ มาเราไปลงยิงกันดีกว่า ลงยิงหรือลงฟาร์มก่อน ไปดูเซิร์ฟฟาร์มก่อนไหม ไปดูเซิร์ฟฟาร์มก่อน เราไม่เน้นอะไรมากเราก็จะเน้นดูทั่วๆไปของเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นไปดูเซิร์ฟฟาร์มก่อนนะ ว่าฟาร์มมีอะไรไหมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลงยิงกัน ฟาร์มเป็นแบบไหน แบบนี้ทั่วๆไป อุ้ย มือลั่น ป่ะ เราไปฟาร์มให้ดูก่อนว่าได้อะไรนะเผื่อแบบ
ของจริงกำลังจะลง
ใครอยากมาเล่น
มึงเจอกูแน่
เดี๋ยวอะไรคือ FPS ขนาดนี้เดี๋ยวเนี่ย ตัวคอมมันบั๊กเหรอเดี๋ยวมันเป็นอะไรวะเนี่ย ตัวคอมวิ่ง15นะตัวนี้เป็นตัว300นะครับ เติมได้นะ ใครที่ตามมาก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดติดตามกดไลค์แล้วก็มา โพสต์ลงกลุ่มบอกให้เป็นว่าผมตามพี่คนนี้มาครับ แบบโพสต์ลงกลุ่มแคปรูปไปเลยนะ บอกตามพี่คนนี้มาครับแล้วก็เอาไปเลยกล่อง55ใบ น่าเป็นไอ้กล่องสุ่มแบบนั้นแหละมั้งคิดว่านะ ตามมาได้ของแน่นอน 100% โอ้ยมีบอสเป็นอย่างนี้ว่ะ เราฟาร์มให้ด้วยได้เลย อ๋อได้เป็นกล่องผมยิงนะ ฟาร์มได้เป็นกล่องผมยิงนะก็ไม่มีอะไรอ่ะ <laughs> ได้เป็นแค่กล่องผมยิงก็ประมาณนี้นะ ก็คงไม่มีอะไรแล้ว บอสเมืองหนึ่งมีกี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ย เมื่อกี้ยิงตายไปตัวหนึ่งอะ ไม่ตัวนึงนะเนี่ย เดี๋ยวผมยิงให้ดูนะตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปลงบวกอ๋อ ก็ได้ PK อง PKM นู่นนี่นั่นนะ ไปฟาร์มบอส ตามนี้นะครับมานี้ปะ เราดิสกันดีกว่านะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู PVP กันเมื่อกี้ PVP มีคนลงด้วย เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับ เปิดได้ไม่นานก็มาเล่นกันได้ ขอเข้ากลุ่มมากันเยอะๆถ้าใครที่ตามผมมาเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวแอดมินเขาจะมีเขาจะจ้างผมมาอีก ถ้าแอดมินจ้างผมมาอีกก็เดี๋ยวจะมา stream มาแจกของให้ทุกคนนะ ถ้าใครอยากให้ผมแจกของก็ตามผมมากันเยอะๆนะ <laughs> คลิปนี้จะไม่เอาสไนลงนะครับ หรือจะเอาลงดีอะ ไม่เอาลงดีกว่า <laughs> GC มีเป็นล้านเลย แอดมินให้มา ให้มาทำไมเยอะแยะไม่รู้นะ อ้อ โอ้ เยอะเขาใหญ่จังวะ โอ้ยเขาเล่นเซตธรรมดากันใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะเขาเล่นเซตธรรมดากันใช่ปะ เดี๋ยวผมจะเล่นเซตธรรมดาดีวะ ผมจะเล่นเซตธรรมดาดีวะ ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าเขาเล่นเซตอะไรกันนะแล้วกูเอาลงมาแล้วอ่ะ <laughs> กูก็ไม่รู้ชิบหายแล้ว ซื้อตู้ตั้งก่อน ซื้อตู้ตั้งก่อน ไม่มีใครรู้จักผมนะเซิร์ฟนี้บอกก่อน ไม่มีใครรู้จักผมทั้งสิ้น เพราะผมมาแบบเงียบๆช่องผมมันไม่ดัง ถ้าช่องผมดังก็ว่าไปอย่าง นะทุกคน โอเคประมาณนี้ ตายแล้ว <laughs> ผมไม่รู้เว้ย SP ด้วยอ่ะ เฮ้ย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  เกือบตาย เกือบตาย เฮ้ย เขามีสนไนด้วยอ่ะ เราไม่เอาลงมาเล่นอ่ะ <laughs> ไปดีไหมอ่ะ ตามไปดีปะ เออ
เจ็บจุงเบย
เรียบร้อยหัวทิ่ม พวกเขาเยอะไหมว่าผมไม่รู้ว่า1 2อ่ะรู้แค่ว่ามี2ตัวแล้วอ่ะ คนนี้รู้แค่ว่ามี2ตัวแล้วนะ มาแค่นี้นะครับ ทนายผมยังไม่อยากเอาลงว่ะจริงๆ ปาร์ตี้มาปาร์ตี้มา ใครไม่รู้อะเอาไปก่อน <laughs>
เทพเจ้าจุติเซิร์ฟ
เดี๋ยวไว้มา stream ก็ถ้าเกิดคนนี้ดู ไม่รู้นะถ้าเกิดคนนี้ติดตามช่องผมก็ไว้มาเจอกัน เดี๋ยวมาเอาของมาแสดงที่ผม
หน้าสะบัดไปเด้
เอาวะ ทีเดียวห้าวะกูเนี่ย
ตัวมาลีขี้ฟัน
ทีเดียวห้าว ไปถึงกูนะ ไม่ใช่คนอื่น นายอยู่ไหน
เจ็บแค่นี้แค่มดกัด
นายอยู่นู่นอ่ะ แต่เอา50ลงมาดีปะเอามาแจก กูเอาลงมาแล้วจะโดนด่าว่ะจะโดนไหมวะ เอาลงดีปะ ไม่ดีหรอกอีกเกมนึงปะ ถ้าบอกก็ปิด stream ไม่ใช่ปิด stream ปิดคลิป
เสือลุย
ยังไม่เห็น snipe ไว้ตรงไหน ตรงนี้มีหนึ่งตัว ขวามือผมมีหนึ่งตัว มีตัววิ่งมาหลังผม โอ้ ยังไม่ตายทำไมฟาร์มาเขายิงอย่างนั้นวะ <laughs> ตืดตืดตืด ได้ยินเสียงแปลกๆ <laughs> ไปทีนึง ติดวะเล่นแล้วติดเลยวะ จริงๆ เล่นแล้วติดเลยวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย แต่มา stream หาแจกของเด็กดีวะ สุ่มแจกตู้อย่างงี้ปะดีไหม
เทพเจ้าจุติเซิร์ฟ
มันต้องขอแอดมินก่อนว่าแจกของเด็กได้ไหมอะไรประมาณนี้ ก็เอามาแจกของเด็ก จะตายเอาเนี่ย โดนยิงกระบาลเอาเนี่ย ถามก่อน ผมอยากรู้มากเลยถ้าเอา50มาเล่นคนนี้เขาจะด่าไหมวะ อยากจะรู้ เฮ้ย VS ว่ะ VS ว่ะคนนี้มี VS ว่ะ คนนี้มี VS ว่ะ บวกมันเลยบวกมันเลยเพื่อน บวกมันเลยเพื่อนอย่าไปกลัว ไม่เอาผมไม่เอา50เล่นว่ะ จบนี่ผม ตอนนี้ผมปิดคลิปละ ขวาผมมีตัวหนึ่งเนี่ย เอาไงดีวะ ท่านจะตกหรือเปล่าวะเมื่อกี้เหมือนได้ยิน เขาไม่ยิงแล้วอะ คิดว่าตรงนี้มี
หน้าสะบัดไปเด้
โอ้โห
มันเจ็บจุงเบย
11ตายแล้ว ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะผม วันนี้ผมมา stream ก็อย่าลืมมาติดตามช่องผมไว้นะ ตามนี้นะผม skill เต็มนะ ใครที่จะมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ join clan ผมไว้ผมสร้าง clan ไว้ก่อน ผมเขียนว่า FolkJiBi แล้วกันนะ FolkJiBi อ่ะ ผมเขียนไว้อย่างนี้ ผมเขียนไว้อย่างนี้ clan ที่ clan โฟกอ่ะ เนี่ยผมเขียนไว้อย่างนี้ใช้ clan สีเขียวอ่ะ ใครอยากเข้า clan นะก็กดติดตามไว้นะครับผม หรือว่า ใครที่อยากเล่นกับผมเดี๋ยวผมจะสุ่มรับคนมาเล่นหนึ่งคนตอนมา stream นะ ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมกดติดตามจะถึง670คนละอีกนิดนึงนะช่วยกันหน่อย ไว้เจอกันนะครับผมในวันนี้ผมมา stream ครับ ไปละบ๊ายบายเจอกัน